ความประทับใจแรกพบของเราเนี่ยก็คือรอยยิ้มใช่ไหมคะ แต่จะดีแค่ไหนกันเชียว ถ้ารอยยิ้มของเราเนี่ยขาวแล้วก็สวยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่คลินิกทันตกรรม Tooth House นะคะ วันนี้เนี่ยเรามีคุณหมอมาคอยให้คำแนะนำกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอช่วยแนะนำตัวให้เราทราบกันหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่หมอจอยนะคะ ทันตแพทย์หญิงวิมลศิริปฐมวณิชกะค่ะอ่าก็เป็นทันตแพทย์ประจำคลินิกทันตกรรม Tooth House ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะพอจะแนะนำประวัติคร่าวๆของคลินิกแห่งนี้ให้เราทราบได้ไหมคะ
ก็คลินิกแห่งนี้ค่ะ พี่เป็นเจ้าของคลินิกเองนะคะ ก็คือเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะก็น่าจะประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็เบื้องต้นเนี่ยมาเปิดเพราะว่าหลังจากที่ตัวเองได้ไปฝึกงานนะคะ เป็นทันตแพทย์อยู่ต่างจังหวัดประมาณ หนึ่ง ปีกว่าก็เก็บสะสมประสบการณ์มาเพียงพอแล้ว พี่ก็เลยได้คิดว่าอืมน่าจะมีคลินิกเป็นของตัวเอง แล้วก็อาศัยประสบการณ์ที่ทำงานมาเนี่ยค่ะ มาใช้ในการเปิดคลินิกของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่โคราช
อา พอจะแบบว่ามีสายข่าวรายงานว่าพี่หมอเนี่ยเป็นศิษย์เก่าของมทสจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมทสยังไม่มีคณะทันตแพทย์ค่ะ พี่จบจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมือคุณหมอได้เลยค่ะ <laughs> คุณหมอคะช่วงนี้เนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วคลินิกของคุณหมอเนี่ยพอจะมีโปรโมชั่นดีๆกระซิบบอกพวกเราได้ไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่คลินิกนะคะก็จะมีโปรโมชั่นจัดฟันนะคะชำระเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็มีส่วนลดและก็ของแถมให้เยอะแยะมากมายเลย นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นฟอกสีฟัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมฟรี Air โฟร์ ให้ด้วยนะคะ
ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ อย่างนี้เนี่ย คุณหมอคะก่อนที่เราจะไปกันเนี่ยช่วยทิ้งท้ายช่องทางการติดต่อได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ที่คลินิกของเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อทาง Facebook นะคะ กดหาคลินิก Tooth House ได้เลย หรือจะเป็นทาง ไลน์ นะคะ แอท Tooth House นะคะ สามารถติดต่อพี่ๆแอดมินได้ทุกคนเลย หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สอง เก้า ศูนย์ ค่ะ
ตามกันตามด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอคะก่อนจากกันบอกเส้นทางหรือว่าการเดินทางมาที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นน้องๆมทสต้องรู้จักทางออกมทสทุกที่นะคะ คลินิก Tooth House อยู่ตรงมทสประตูสี่นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นเข้ามาผ่านตลาดม่วนใจจะเจอคลินิกเลยค่ะ
อาเดินทางง่ายขนาดนี้ใกล้ขนาดนี้เด็กมทสพลาดไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี